มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะลุงเด่น
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ป้านาอา
สวัสดีครับ
เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับครัวลุงเด่น Family
จ้าได้อีหยังมานี่
เขาเอาผักมาขาย
อันนี้คืออะไร
อะไรเพลงจินตลา เพลงจินตลาร้องเพลงอะไรนะหอมผักกระเจียวไม่ใช่หรอ
อ๋อดอกกระเจียว <laughs> ดอกกระเจียว
เออมันหอมจริงนะนี่ถูกซาบาทครับพี่น้องบ้านใครรู้จักไหมคนคนเหนือบอกใครรู้จัก แต่ว่าทางพี่น้องอีสานเรารู้จักดี
อืมแซ่บเด้อซุปดอกกระเจียว
นี่ ยี่สิบบาท เนี่ยถุงละยี่สิบบาท
โอ้
ซื้อร้อยหนึ่ง
อืม
นี่
กินกับน้ำพริก กินกับป่นปลา
อ่า ต้มกับน้ำพริกหมอหมอครับกินกับน้ำพริกแมงดา
จ้า
น้ำพริกปลาต้ม ป่นปลาอร่อยมากถุงละยี่สิบบาทเอง
จ้า
รู้จักใครใครมาขายรู้ไหมยายที่อยู่สวนนาเรอ่ะ
ถึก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  อ๋อยายสม
เออ เข้ามาถึง
บ้านร่องหวายมีที่เดียวถ้างั้นน่ะนึกว่าไปซื้อที่ตลาดนะ
อ่าแกไปได้กล้ามาจากทางอีสานแกก็เลยมาปลูกนะครับ
จ้า
เนี่ย ดอกกระเจียว
นี
ยี่สิบบาท
่
เออ
หอมแล้วก็ถ้าทำน้ำน้ำพริกกระเจียวอ่ะ
ก็ว่าจะไปดูพอดีพอดีนาเล่บอกไอ้ นาเล่ทำบ้านสวนใหม่ ทำห้องน้ำทำอะไรไม่รู้อยู่ที่สวน
อ่าเหรอคะ
ว่าจะขับมอเตอร์ไซค์ไปขี่เล่นๆอยู่
ไป
เหมือนฝนจะตกเข้าไปนอกเหงื่อไหลเลย
เอออากาศ
ขอบคุณทำบ้านฝั่งขอบคุณ
นี่
คุณ
เขาให้เข้าหรือเปล่า
อ่ะล็อกประตูครับ
<laughs> เขาให้เข้าหรือเปล่า เปิดประตูให้หน่อยครับ
มีคนขัง ใครเป็นเจ้าของบ้านเนี่ย
เออ <laughs>
ใครเป็นเจ้าของบ้านเนี่ย
ห่วงน้อง ห่วงน้อง สวัสดีค่ะ
ใครเป็นเจ้าของบ้าน ล็อกประตูทำไม
ล็อกประตูทำไมครับ
ฮะ
ล็อกประตูทำไม
ล็อกประตูทำไม
เดี๋ยวแมวหนี
อ๋อแมวแมวหนีนายโชว์หน่อย
เดี๋ยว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 
ชื่ออะไร โชว์หน่อย
แคมเปอร์แวน
ไปเปลี่ยนชุดได้แล้วของคุณอ่ะ
นี่ เด็กชายแคมเปอร์แวน
เหมือนฝนจะตกเลย
กับพี่ปองคุณ
ไปสวนนักเรียนเอาอะไรไปให้นักเรียนหน่อยไปดู
ปองคุณไปเที่ยวกับแม่ไหม ไปสวนตะเล่ไหม ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวสวนตะเล่ไหม
อยากขี่สกูตเตอร์
อย่าขี่สกูตเตอร์
ใช่
ปองคุณขี่สกูตเตอร์ตามก้นได้ไหมอ่ะ พระเด่นทำอะไร ได้แบตยังไม่หมด
เดี๋ยวเราไปได้ไหมเหลือสามขีด
โอ้เสียงรถพระเด่นมาละ
มันเหลือสาม
เสียงรถพ่อมาละ อ่ะ มาเลย
ออกได้ไหมเนี่ย
เออพูดจริง
ออกมาได้มั้งเนาะ
ออกได้ไหม ปองคุณ เดี๋ยวแม่ขยับรถตาแป๊บนึงปองคุณ ไปมาแล้วมาแล้ว ปองคุณมาลูกมา มาเลยปองคุณเร็วๆ เดี๋ยวแม่จะขี่กับพ่อเด่น
ไอ้โทรมา
โอ้ลุงเด่นธุรกิจ
โอ้ แก๊งคอลเซ็นเตอร์แน่นอนอ่ะ
อะไรอีกอะ
บวกหกศูนย์หนึ่งมาเนี่ย
โอ้แน่นอนเลยค่ะ ไม่ต้องรับหรอกเสียเวลา ปาเราไปดูสวนตะเล่ปองคุณรู้จักสวนตะเล่ไหม
วันนี้พี่ได้ลาพี่โกหกไปครั้งสุดท้ายผมไปขอทานลูกอม
ไม่ใช่เป็นลาเป็นครั้งสุดท้าย พี่เขาจะย้ายไปอยู่มหนึ่ง
ผมก็เลยไปขอลูกอม
โอ้เวียนหัวป้าแม่ไปเลยอย่าแม่ ไปปองคุณตามตามหน้าไปเดี๋ยวแม่จะขึ้นท้ายกับพ่อเด่น อึ๊บ ไปปองคุณไป
เนี่ย
ไปเลย เออ อันนี้ก็รถพ่อนะยึดอำนาจไปหมดแล้ว <laughs>
อะไร
ไปเลยไปสวนตะเล่เลยเร็วๆ
เอาหัวว่าละหมา
ยังไม่รู้ว่าทางอยู่ไหน
เอาบอกคุณไม่เคยไปเหรอ
ไม่เซโน
ไประวังแยกระวังแยก มาเลยมาเลย นี่เรากำลังเดินทางไปสวนตะเล่เนาะ
อืม ร้านค้าประจำ ฮัลโหล
<laughs> ไปมาเลยมาเลยปองคุณไปเดินทางไปสวนตะเล่กันค่ะ
สองขีด
กระถีบเอาสิกระด้ากลับ
แพ้เจอสองขีด
เป็นไรสวนตะเล่อยู่ใกล้ๆนี่เอง
โทรมาอีกแล้ว
ลุงเด่นโดนละอ่ะรับหน่อยรับก่อนก็ได้
เออ
<laughs> ไม่เอา เขากลัว ไปเลยตรงอย่างเดียวบองคุณ นี่ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่จะไปสวนตะเล่ค่ะ ไปเลยไปเลยวิ่งไปเลย
เมื่อคืนฝนตก
ตรงไหน
นู้นน่ะตรงนู้นน่ะ
นี่ไงสวนตะเล่อยู่เนี่ยใกล้ๆนี่เอง
อะไรนะ
ไปเลย นี่ใกล้ๆนี่ขับไปเลย ช่วงนี้น่าจะมีพายุนะเนี่ยพอดูท้องฟ้าดิ มืดเลย
ไปดูสวนตาเล่ซะหน่อย ว่าใครมาทำบ้านสวนนี่เนี่ย
นู่นเขาทำบ้านกันหมดแล้วแค่นี้
เออ
นี่
อยู่ ใกล้ๆบ้านตาเล่เลย
นี่มาดูตาเล่สิตาเล่ได้กี่เสาแล้ว
โอ้ ต้นต้นโกโก้ใหญ่เลยเนี่ย
นี่บรรยากาศสวนตาเล่จ้ะ มามาปองคุณตอนนี้ลูก นี่สวนโกโก้ตาเล่มีน้ำมะพร้าวหอมด้วย
โอ้ ตาเล่ตัดตัดหญ้าอย่างดีเลย ยังไม่ยังไม่ทำอะไรสักอย่างเลยสวนตาเล่
โอ้ เห็นแต่หลักเสามีแทงน้ำน้ำเด้โรงเรียนคุณ
ห้องน้ำห้องน้ำ
อันนี้ห้องน้ำเหรอ
เออ
อ้าว อันนี้สวนทุเรียนนี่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 
โอ้
ค่ะเธอสวนทุเรียนตะเล่ไหม
ตาเล่ไม่ปลูกอะไรแซมเลยเนาะ
เออเก่งนะไม่ปลูกอะไรแซมเลย ตะเล่ไปไหนอ่ะ อืม โอ้โห
เจ้าของไม่อยู่แอบกินปลาหน่อยไหมเนี่ย
ฮะ ลูกรักตาเล่
เจ้าของไม่อยู่แอบกินปลาหน่อยไหมดูทุเรียนนะเลย
โอ้นี่ต้นนี้ใหญ่มากกี่ปีแล้วโรงเรียนนี่
พ่อไม่เอาเบ็ดมาตก
หืม
ปลูกพร้อมปีเดียวกับของจะทันอ่ะแต่มันตะแต่ว่าต้นของจะทันมันตายหมดก่อน
อ๋อค่ะ
สูงก็ได้เนาะ
อู้ ต้นใหญ่แถวะ
อืม อืมจอง
จ้ะ
จอง จองหนึ่งลูก
ดูซิมันมีอันนี้ไหม
มาดูห้องน้ำนาเล่เท่ป่ะ
เออก็นึกว่าแท่งน้ำได้มั้งคะนี่
ห้องน้ำนาเล่เท่หรือเปล่า
โอ้
นี่
สงสัยสิได้ไหมอันกินข้าวยี่พี่แล้วบัดนี้
นี่
อืม
ห้องน้ำ
เขาท่าเขาท่า
แอบมาดูก่อน ขุดเรียบร้อยแล้วขุดส้วมเรียบร้อยแล้ว
อืม
ปีใหม่เขาดาวปีสงกรานต์นี่อยู่นี่แน่นอนนะสงกรานต์
เขาดาวใช่ แต่สวนเราก็อยู่ตรงนี้นะคะตรงข้ามกันเลยนี่สวนสวนลุงเด่นอยู่ตรงนี้เองค่ะนี่
ใกล้ๆกัน ใกล้ๆนี่
อันนี้เป็นด้านหลังนะลุงเด่นนะ
ใช่ ก็ท่าอยู่นะเนี่ย ทะเลมีเสามาแล้วเนี่ย
เสาจากต้นนี่ อันนี้คือเสาอันนี้คือเสาสั่นนะนี่เฮ็ดอย่างนี้
มีเสา แต่ว่าสวนนั่นเลยนี่มีไฟฟ้านะ โชคดี
ค่ะเส้นนี้จะมีไฟฟ้า
มีไฟฟ้า
ได้ยังมาเนาะนั่น อีอย่างนี้โค้ง โค้งหลังคา
ห้องน้ำมาแล้ว
อ๋อประตูห้องน้ำ
ลองซ้อม
โอ
อาตะเล่กำลัง
้ ที่แรกไฟเข้าใจว่าเป็นบ่อเก็บน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยนะตอนแรกแป๊บนึงนะโทรศัพท์มันนี่มา
โอเคค่ะ
ครับ
มาบางคนมาดูนี่มาดูห้องน้ำตะเล่เร็วๆ
โอ้โห อย่ามากดเตาใครดินะฮะ เนี่ยนะสตูดิโอ แห่งไม้ของลุงเด่น เพราะ
<laughs> ยังว่า
เพราะได้ลุงเด่นในสมทบทุนมาจำได้
โอ้
เยอะเลย
ลุงเด่นสมทบทุนมา
อ่า
นี่ปองคุณมาช่วยตาเล่เลยงั้นน่ะพรุ่งนี้
อืม
ปองคุณหยุดโรงเรียนแล้ว
อ่า นี่สตูดิโอ Family อ่ะ เชิญ
มาปะ
เฮ้
ฮะ
ยเฮ้ยลอยน้ำกัน
<laughs> มืออื่นมาซอยตาเล่นี่มาซอยตาเล่ขุดเสานี่เด้อ
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวปองคุณมาลอยสานี่เห็นบ่สาตาเล่นี่
อ่า
นี่ตาเล่ก็เอาประตูห้องน้ำมาแล้วนี่
เล่มาเทสเบิ่งกันนี่วันนี้ตะเล่จอปองน้อยเกินไปวะนี่
เนาะเราไปดูหน่อยไปดูหน่อย เขาทาที่แรกว่าแทงน้ำเด้เอ้ากระบายอยู่แทงน้ำคือเห็ดตำแท้ว่ะ
เห็นแต่ในไอ้ยูทูบเขานั่นก็ศึกษาใน ยูทูบ เอา
แต่ว่าเฮ็ดจั่งซี้ประหยัดกว่าเฮาอันนั้นได้แล้วเนาะ
ใช่มันก็วงแค่
เอ้ยแล้วเฮาก็เจาะเอา
สี่ร้อยเอง วงแค่สี่ร้อยบาท เนี่ยแค่ท่อนี่ก็
อืม
พันหก
แม่นอยู่
สี่ท่อน
ก็บ่ถือว่าเนาะเพราะว่ายังของ
นี่หลังคากระเบื้องนี่แค่หาแผ่น สี่แผ่นหาแผ่นกุ้มละ ไม่มีอะไรมากมาย
อะไรอีกอย่าไปเอาทรายของตาเล่ออกมามันยิ่งมีน้อยอยู่ไปเก็บ มึงมาเบิ่งตาเล่มาซอยตาเล่เฮ็ดนี่เร็วๆเบิ่งมาช่วยตาเล่วัดนี่มัน
จะได้ทำอะไรมาดูนี่สิจะได้
balance กันบ่นี่เร็วๆหยุด มาช่วยตาเล่เร็วๆ อืม
อ่าปิดเทอมยังอย่างนี้มาปิดเทอมแล้วมาพอดีได้ได้แรงงานเด็กละวันนี้
ปิดแล้วปิดแล้วครับ อืมตาเล่ตาเล่บอก
อะไร
ได้แรงงานเด็กเลย
<laughs> อ่า
ใส่แรงงานเด็กเลย
นี่นี่มาช่วยตาเล่วัดกันแล้วเร็วๆเอากระเอากระจกวางไว้ก่อน นี่ตาเล่จะวัดละ
อ๋อต้อง
สูงไปว่าน่ะจอจักหน่อย
เจาะยังไม่ได้สเปคเลยต้อง แสดงว่าต้องเจาะอีกอยู่เนี่ยทะเลนี่ อืม
นี่ นี่ละแลนด์มาร์คใหม่ของลุงเด่น <laughs> ทีนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของลุงเด่นแล
อื้
ว
ม
มดแดงกระตีน
เฮ็ด สตูดิโอใหม่เลย อ่านิดหน่อยนิดหน่อย
อืมเฮ็ดจั่งซี้ก็โอเคเหมือนกันนะดีไซน์ใหม่
อันนี้ท่อมันบ่ได้เนี่ยพอเพราะว่าเขาท่อนี่เขาเจ้าอาจจะบ่ใช่มาตรฐานเป็นในท่อนี่เพราะว่า ปากมันบ่เสมอก็เลยมีช่องว่าง
ๆอืมเฮากับเดี๋ยวเฮาจังโปะออกก็ได้ว่าเนาะเนาะเนาะ
เออโป้เอาเดี๋ยวโป้เอาเอาเอาดินเอาทรายโป้เอาแต่สั่งเขาเจ้าเฮ็ดให้ปากเสมอนี่มันก็สนิทกันอันนี้
จ้ะ
เพิ่นก็บ่คิดว่าต้องมาใส่ได้จุดประสงค์ตัวนี้
แม่นจุดประสงค์ผิดอย่าง
อืมก็เลย นี่ไปหน่อย
อี
อืม
โอ้ตะเลเตรียมสถานที่ให้ลุงเด่นฮักแล้วนี่
อืม ใช่ใช่
อันนี้ก็สิเฮ็ดสิเฮ็ดเป็นจั่งใดนะเฮ็ดเป็นเทิบบ่หรือว่าเฮ็ดเป็นจั่งใดตรงนี้
อ๋อพวก modern เล็กๆ
อ๋อสไตล์โมเดิร์น
modern เล็กหน่อยมีโน่น modern ชาย่ทุ่ง
นี ตะเลก็สิเฮ็ดโมเดิร์นยื่นไปที่สระน้ำเล่นบ่น่ะ
ไม่ไม่ก็อยู่ เฉพาะตัวเขาอยู่บนนี่แหละ
อยู่ข้างบนบ่บ่บ่ได้ยื่นลงไปตารางมันบ่
ไม่เรื่องนั้นเนี่ยถ้ามีนั่นถ้ามีเดี๋ยวถ้ามีไอเดียเดี๋ยวถ้ามีไอเดียแล้วสำคัญที่งบประมาณ <laughs> ถ้ามีงบประมาณเนี่ยก็ต้องอาจจะ
นี่
ศาลากลางน้ำเฉพาะอาจจะเฉพาะอีกส่วนหนึ่ง
ศาลา ศาลากลางน้ำ
แต่ตอนนี้
เนอะ
คือ
ตามงบตามงบก่อน
ตามงบ
ตามงบไปก่อน
อืม
บรรยากาศสวนตะเลก็จะเป็นจั่งซี้จ้ะโล่งๆวิวสวย
มันช่วงหน้าแล้งธรรมดาช่วงนี้มันหน้าแล้งไปหน่อย
จ้ะ นี่สวนสวนลุงเด่นค่ะอยู่ตรงข้ามนี่จ้ะนิดเดียวไม่ไกลกัน
อืม
อ้าว เคลียร์ขึ้นเด้ออย่าเคลียร์ลงเคลียร์ขึ้น
ต้องได้เจาะอีก
ฝนตกนะ
มาแล้ว คุยธุระเสร็จแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย ฝนตกนะ
<laughs> ฝนตกแล้ววันนี้ฝนตก
อ่า
เริ่มเริ่มอุ้ยแล้วเริ่มอ้อยแล้ว
เดี๋ยวรอมาขึ้นบ้านใหม่นะเลย
จ้า
เดี๋ยวจะมาเป็น
สลองเถียงเถียงหน้าเถียงสตูดิโอไม่ของโรงเรียน
อ่ะ สตูดิโอ เดี๋ยวจะมาช่วยนะเลยเป็นมาเป็นกรรมกรอยู่
เอ
นั่นเล่จะทำยังไงเนี่ยเทเทพื้นเนาะ
อมามา
โอเค
เทพื้นอ่าแล้วก็กี่ชั้นชั้นเดียว
ไอ้พื้น ชั้นเดียวชั้นเดียว
นั่นเลยจะเฮ็ดแบบสไตล์โล่งๆ
อ่า
อืมรับ
ขนำขนำ
เออรับรับรับแขกเยอะๆซั่น <laughs>
ให้ขนำครับ ลุงเด่นส่งถมมาตั้งหมื่นนะครับเนี่ย
เออโอ
ยังไม่ได้นะนะหมื่นนะเนี่ย
้ นั่นเลยยังจำได้อยู่ว่าซั่น
เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวจะมาเป็นจะมาเป็นช่วงนี้ว่างเดี๋ยวจะมาเป็นคนงาน
เดี๋ยวรอรอช่างครับ
ค่ะ
มาพรุ่งนี้กับมาเลื่อนนี่แหละจะเริ่มทำการได้เลิก
ลุงเด่นก็
ได้เลิก
หาเมนูจัดกันนั่นเล่เออ
อ่าเดี๋ยวเป็นจะเป็นเป็นหาเมนูมาให้น้องเล่กินเต็มตู้อยู่
โอ้โห ดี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 แล้วเดี๋ยวกันเรียก
<laughs> หาอะไรมากินแซ่บๆ
ได้ ว่าได้
นะ
มันต้องมัน
ถ้าไม่พอถ้าไม่พอมีปลา
โอ้นั่นเล่ร้องไห้ท่านแล้ว
ลูก ลูกนั่นเล่
<laughs> ป่าว่าได้เราป่าลูกรัก
เดี๋ยวว่า
เดี๋ยวเราดูนะครับว่า
ค่ะ
บ้านสวนนาเล่จะเป็นยังไงเนาะเราจะมา
ค่ะรอรอ อี พี ต่อไปเนาะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูว่า
เออ เออ เดี๋ยวจะมาแย่งช่อง Family ถ่าย
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาได้ยกเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยกเสาเอกเดี๋ยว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 ให้
จะมาตั้งกล้องเลย อ่า
ลุงเด่นมา
เอ้ยขอบคุณร้านอันนี้ด้วยนะ
อืม
เชียงรายรถมือสองสี่คูณสี่เชียงราย
เอ
ก็
อ๋อ
อ
ขอแค่ ขอให้เงินมาซื้อเนื้อ
อ่ะอ่ะ
อ๋อสปอนเซอร์
อืม สปอนเซอร์
อ๋อดีดี
ค่ะ
รถรถฟอร์ดที่เราไปซื้อไงรถดีมากรถคันนั้นอ่ะ
จ้าจ้าใช่ใช่จำพี่เขาได้อยู่
อ่า ขาย วันขายดีกว่าโชว์รูมอีกอะ
โอ้เหรอ
นะ ใครโทรมาอีกแล้วเดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อนนะ
ยินดีกับพี่เขาอ๋อ โอเคค่ะ
เดี๋ยวสวัสดีครับ
ไปไปแล้วนะ
มีมีเคอรี่มาส่งของได้ของเล่นใหม่เดี๋ยวพาไปดู
<laughs> จ้าไปแล้วเด้อตะเลเด้
ไปแล้วนะเล่ไม่เจอกันไม่
อ่า
อขอบคุณ
เจอกัน
เดี๋ยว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 
ค่ะเดี๋ยวจะมาอัปเดตบ้านตะเลเบิ้งบ้านสวนตะเล
เดี๋ยว พรุ่งนี้มาเรือนนี้เราเริ่มทำการแล้ว
ป้าป้าได้เยอะ
ไปเดี๋ยวไปดูของมีมีคนมาส่งของให้โรงเรียน
อ่ะฝนกำลัง
จ้า
อย่างนี้เลยจะให้ดู
จ้า
อ่าไป
ไปแล้วเด้อตะเลเด้อสวัสดีค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกัน
นี่บรรยากาศสวนตะเลมีแท่งน้ำมีสวนทุเรียนสวน
ปีหน้า
อีกสามปีอีกสามปีมากินมากินทุเรียนเลย
เอา สวน ค่ะอ๋อลุงเด่นบอกอีกสามปีมากินทุเรียนเลย
ปีหน้าปล่อยลูกแล้วลุงเด่น
<laughs>
ปีหน้าปล่อยลูกแล้ว
มีอีหยังอีกก่อนอ่ะอีหยังก็โกโก้บ่
เดี๋ยวเราจะประมูล
โกโก้โกโก้
เดี๋ยวจะประมูลขาย
โกโก้มะพร้าวน้ำหอม
ใครจะกินก็มากินโกโก้ปั่นโกโก้ปั่นสวนนาเล่ก็มี
จ้า
กินทุเรียนก็มี
โอ้ยสิได้สิได้มาท่องเที่ยวสวนนาเลเด้เนาะมีหลายอย่างเนาะ
อื ม
ผม
ดีดีดี
ผมจะมานอนเฝ้า
รอแล้วเรามาเฮ็ดอะไรว่าได้สวนแบบยังไงแบบพี่แบบน้องก็ได้พี่น้องมานี่คือ
อ่า
เอาให้อิ่มก่อน
จอง
เออ
แล้วไอ้นั่น
ต้นหนึ่งอ่ะจองต้นหนึ่งอ่ะ
<laughs> จ้าไปแล้วเด้อนาเลเด้อ
<laughs> อ่าไป
ไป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 
ฝนกำลังมากพอดี
ฝนกำลังจะตกครับพี่น้องกำลังจะตกพี่น้องอากาศกำลังดี เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
น้ำมันหมดหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้เติมน้ำมันหรือเปล่า
ว่าอยู่เด้อว่า
นี่โกโก้ใหญ่นะต้น
ของทะเลว่าโกโก้เริ่มออกลูกแล้วจ้ามีมะพร้าวน้ำหอมติดใจแต่มะพร้าวน้ำหอมนั่นเลยล่ะ
นี่ นี่มะพร้าวน้ำหอม โอ้นี่มันบักข้าว
ทีนี้เราไม่ต้องไปซื้อทุเรียนกินแล้ว
คนคนออกมาอยู่ตามสวนตามนี่เยอะเลยนะเนี่ยใช่หมดเลยบ้านคนนะ
จ้านี่นี่
เนาะเขามาอยู่
เส้นนี้ตาเล่เขามีไฟฟ้าก่อนเราไง
เออของเราของเรากำลังจะได้ไฟฟ้า
เขา ไปกับคุณทำ สไตล์ modern น่ารักมากเลย สวนยาง
ของของเงินหน่อยสิ
ใช่ป่ะ อะ
ของเงินหน่อยสิ
ของเงินอะไรอีกอะ
ซื้อกล้อง
ฮะ
ซื้อกล้องใหม่
โอ้ย
เดี๋ยวเธออยากได้ เดี๋ยวพาไปดูปะ
อ๋อที่รีบมาคือ
ฮะ
นี่มาใช่ไหมเนี่ย อึ๊บ เอ๊ะ มาดูของเล่น
มัน เดือนสามวันที่สิบห้า มันเลยลดราคา
มาดูของเล่นใหม่เขาอีกละ
จาก จากหมื่นห้า หมื่นห้าเท่าไหร่นะ หมื่นห้ากว่าเหลือหมื่นสามกว่า
พูดแล้วกั้นฉี่ไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ้ ลุงเดชนี่ ลุงเดชนี่ไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะไม่เงียบเลยนะ มีคนมาเที่ยวหาทุกวัน
ศึกษามาหลายเดือนแล้ว เดี๋ยวเอาไปขี่เอาไปใช้งานของเราเข้าท่าอยู่
จริงอ่ะ
เล็ก ดีสวย
ตอนนี้ขอดูหน้าก่อน
ดูหน้า
ไม่ค่อยไว้ไม่ค่อยไว้จันคืออะไรมาเนี่ย
ฟังเสียงปิดประตูดิ
ชิ้นใหญ่เลยเหรอ
โอ้ โหสามอันเลยกะ
อ๋อ อ๋อ <laughs> มีของฝาก
เอ อ
มีของคุณเจ้า
นี่พนักงานเคอรี่ที่นี่หล่อไหมพนักงานเคอรี่เวียงเชียงรุ้งหล่อไหมครับเนี่ย
โอ้เหรอครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวผมดูว่า
บริการดีดี นี่
อันนี้นะ
ลุงเด่นมีสองอันเลยเหรอสองชิ้นเลยเหรอ โอ้โห
อ๋อนี่ไปซีเดี๋ยวจะรีวิวอยู่
อื
สั่งไปซีมาครับพี่น้อง
ม ใช่โอ้แสดงว่า น้องฝ้ายก็
อันนี้จ่ายเอง
น้องฝ้ายก็มีลุงเด่นก็มี
อ่า อันนี้ปลาอินทรี ตัวหนึ่งจุดเก้ากิโล
อืม
สั่งมาจากประมูลมา
จ้า
เดี๋ยวจะให้ดูประมูลปลาอินทรีมา
ขอบคุณคุณมาช่วยลุ้นแล้วค่ะ คืออะไรล่ะลูกถ้าอะไรเนี่ย
เศรษฐกิจขาดเกลื่อนเงินเดือนไม่พอใช้
อะไรปองคุณลุ้นสิ
ที่เราทำงานทำแลกเงินตาก็ต่อตีราคา
กล่องโฟม
ทำก็ความเป็นไป
นี่เหรอ
มันคือ
ใช่
อืม
สายนักเดินทางต้องมีตัวนี้
อะไรอีกอ่ะ
กล้องสามร้อยหกสิบองศา
อ๋อ
อ๋อ มันจะเห็นอ่ะ
นะปองคุณรู้ด้วยเหรอ
เคยดูคลิปสามร้อยหกสิบองศา
ไม่ไม่รู้
มาแล้ว ตัวของเล่นใหม่กล้องสามร้อยหกสิบองศา
และนี่คือ
อันนี้ปลาซีเข็ม
ของคุณกินเป็นไหมไปซี
ไม่มีใบรับประกันนะเนี่ย อันนี้ขาตั้งกล้องให้แถมขาตั้งกล้องแล้วแถมเมมตัวนี้ซื้อเอาเอง
อันนั้นคืออะไร
เออ
ไม่มีใบรับประกันให้เลยเนี่ย
มีข้างในหรือเปล่า
บอกรับประกันศูนย์รับประกันศูนย์ไปไหนศูนย์อยู่ไหนเนี่ย
ข้างในหรือเปล่า ขอดูหน้าตาเขาหน่อยว่าเป็นยังไง
แกะออกมาได้ ไอโฟน สิบสอง อึ้ง
หืม
<laughs>
อย่างนั้นเหรอปองคุณ
ขอบคุณ
มันไม่ตรงปกอ๋อนั่นไงตรงปกอยู่
นี่ โอ้สวยนะ กล้องสามร้อยหกสิบองศา
อืม อ๋อมันมีสองข้างข้างข้างหน้าข้างหลังอ๋อ
สองเลน ไม่รู้ใช้ยังไงเหมือนกันนะดูพยายามจะดูรีวิวอยู่เดี๋ยวค่อยรอติดตามแล้วกันว่าผลงานของเราจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูเนาะ
แต่ ตอนเย็นนี้กินอะไรจะกินปลาอินทรีไหมไม่อยากยังไม่อยากเปิด ตัวใหญ่มาก ประมูลมาครับ นะ
ตัวเท่าไหร่อ่ะประมูลมาเนี่ย
เจ็ดร้อยกว่าบาท
ฮะ
เพจอาหารทะเลแปรรูปอำเภอขนอม สั่งมาจากอำเภอขนอม
เจ็ดร้อยกว่าบาทอ่ะพ่อคุณ
จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ตัวละเจ็ดร้อยกว่าบาท เจ็ดร้อยห้าสิบบาทรวมค่าส่ง เดี๋ยวจะเปิดให้ดู
อืมอันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ย มันกันเลน
อ๋ออ๋อกันกันกระแทกกันกระแทก
กล้องพวกนี้มันชอบมีปัญหากับ มันมันชอบมีปัญหากับเลนไลน์ เวลาเราไปถ่ายก็ใช้อย่างนี้
อืม
ก็เห็นเขาเขาออกมาเป็นปีแล้วนะตอนนี้ครับแต่ว่า ผมก็ดูว่าเออมันก็น่าใช้ดีนะเวลาเราไปต่างจังหวัดแล้วเราใช้จักรยานไฟฟ้า แล้วเวลาเราไปเที่ยวทะเลเที่ยวอะไรเงี้ยกันน้ำก็ได้กันน้ำสิบเมตรอ่ะ กันน้ำกันน้ำสิบเมตรครับตัวนี้
เขามีขาให้ด้วย
อ่า เราใช้ใช้อย่างนี้ก็พวกนี้ หรือว่าเวลาลงเด่นไปประเทศลาว
ค่ะ
ก็
โอ้
อย่างนี้มันมันจะไม่เห็นมันจะไม่เห็นนี่เขาเรียกไม้ร่องหนมันจะไม่เห็นไม้มันจะเห็นข้างหน้าข้างหลังหมดเลย แต่จะไม่เห็นไม้ตรงนี้ แล้วเวลาเราไปเที่ยวลาว
อ๋อ
คือบางอย่างตลาดบางตลาดอ่ะ ตอนนี้เขาเริ่ม ห้าม
ห้ามมีคนถ่ายคลิปใช่ไหม
เออเวลาเจอสัตว์ป่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราถืออย่างเงี้ยมันก็มันก็อาจจะดูไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ ถ้าเราเอามือถือมาถ่ายอย่างนี้เลยเนี่ยมันก็อาจจะดูแบบ
อ่ามันเหมือนเจาะจง
อ่าอย่างนี้เฮ้ยตัวอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราถืออย่างนี้
ก็ดูเพลิน
หรือถ้าผมถืออย่างนี้มันก็ มันก็ดูเล็กมันก็ดูไม่ประเจิดประเจ้อ
ๆเหมือนละ อ่าอ่า
ผมไปผมไปเอากล้อง mirrorless อันนี้ใหญ่ผมมาถ่ายอย่างเงี้ย พอไปถึงนี่เขารีบเอาไปคุมไม่หมดเลย เขารีบ
เลยไม่ได้คลิปอะไรน่าสนุกสนุกอะค่ะ
เลยไม่ได้ของดี อันนี้ไปสั่งตัวนี้มา เห็นแน่นอน
จ้ะ
เล็กนิดเดียว ถึงแม้คุยคุยกับคุยข้างหน้าแต่ว่าสัตว์ป่าอยู่ข้างหลังเนี่ย กล้องนี้มันจับการใช้งานนะเพราะว่า ไม่รู้ขนาดเปิดจะไม่เป็นเลยเนี่ยไม่รู้จะใช้ยังไงเนี่ย
โอเคเดี๋ยวปองคุณกับพ่อเด่นไปศึกษานะคะทำอะไรเนี่ยงอมแงมงอมแงม
ครับ
นี่ไม่สนใจพ่อรีวิวเลยอ่ะ ฮะ
มันดูไม่น่าสนใจเท่าไหร่
อันนั้นคืออะไรปองคุณชอบเล่นไอ้นั่นเหรอ
อ่าได้ละ เขาแถมเมมให้ด้วย กันน้ำได้สิบเมตร
อืม การกระแทกได้ไหมเนี่ยไม่
กันน้ำได้คือเราเวลาไปเที่ยวทะเล เขามีโหมดอีกโหมดหนึ่งนะครับเวลาไปทะเลนี่คือ เอ่อมัน ดำน้ำดูปะการังได้ ไม่รู้ใช้ยังไงนะ
อืมเนาะ
อ่า
อีกด้านหนึ่งเราก็จะเห็นปะการังอีกด้านหนึ่งเขาก็จะเห็นเราว่ายอย่างนี้เนาะ หรือเปล่า
โอ้มันแบตเตอรี่ใหญ่เลย เมมครับใส่ละ แต่ไม่รู้มันต้องไปโหลดแอปหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าโปรแกรมในการตัดต่อของมันตัดต่อยังไง
โอ้โหลูกเหมือนกับสนใจมากเลยเนาะ สนใจพ่อหน่อยดีของเล่นใหม่พ่อ
แต่ไม่ใช่ของผม
<laughs> แสดงว่าปองคุณอยากได้หรือเปล่า
อ่าก็
ลองไปติดรถสกูตเตอร์ดูซิแล้วปองคุณก็ถ่ายดูซิ
อ๋อมันก็มีนี่ไง มันเห็นจออยู่มันมีจออย่างนี้ด้วย
แล้วหนูอยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นเราเลยเนาะไม่เห็นคนข้างหน้าเลยน่ะ
ไม่รู้มันก็มีหลายโหมด <laughs> ต้อง ต้องค่อยใช้หน่อยตัวนี้มีไมค์สี่ตัว ไมค์หน้าฝั่งนี้ก็มีหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัว คือพูดด้านไหนชัดหมดได้ยินหมด ไมค์เขามีสี่ตัว
ไม่รอบตัว
ถ่ายยังไงเนี่ย มันถ่ายภาพนิ่ง
ยิ้มหน่อย
นะเธอจะถ่ายอะไรนะ <laughs> ด่านะบอกแล้วนะเนี่ยหาอะไรมากินข้าวเย็นไปเตรียมไปเตรียมอะไรมากินดี
ค่ะ
เอออย่าลืมเก็บปลาหมึกให้ด้วยนะ
อ๋อเก็บสิฝนตกแล้วไปะ โอเคค่ะ
นะเดี๋ยวให้ดูปลาหมึกหน่อยที่ปิดยังไงเนี่ยทีนี้
ปอคุณแม่ทำปลาหมึกแดดเดียวปอคุณมาดูหน่อย
ไปรีบเก็บก่อนเดี๋ยวไม่เก็บปลาหมึกเดี๋ยวฝนตกใส่นะครับเนี่ย
นี่
ใครไปดูคลิปลุงเด่นนะครับ
ระวังระวังนะ
ไปดูคลิปลุงเด่นก็เอาไปทำกินได้นี่หมึกแดดเดียวหมึกกิโลหกเจ็ดสิบบาทครับเอามาทำเป็นแดดเดียว
อืมหมึกแดดเดียว โอ้โหน่าทานมาก
ทอด โคตรอร่อยเลยเนี่ยก็ไปดูคลิปเต็มๆในช่องครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวนะครับพี่น้อง ทำ อะไรอะไรนะหมึกหมึกแดดเดียว
จ้ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตากอีกอีกแดดหนึ่ง
เอาแดดเดียวไม่ใช่เหรอ
ได้แล้วได้แล้วเนาะได้แล้ว
ที่จริงก็ได้นี่แค่นี้ก็ได้ละ
ได้แล้ว เดี๋ยวก็ใส่ตู้เย็นไว้ทอดกินเย็นนี้นะครับพี่น้อง
จ้า ค่ะ
จะทำเมนูไหนรอติดตามแล้วกันเนาะอ่าเดี๋ยวเก็บของก่อน
ค่ะ ปองคุณบ๊ายบายพี่ป้าน้าอาก่อนลูก
นี่นี่อันนี้อันนี้โฆษณายัง
คืออะไรอีกคะ อุ้ยเยอะแยะเลย ถึงบอกว่าลุงเด่นเนี่ย ไม่ได้เหงาเลยนะ
ดูไปเข้าไปดูกลางคืนเมื่อคืนนอนตีหนึ่งไปดูเพจเขา เขาทำบ๊วย
ฮะ
บ๊วยที่จังหวัดเชียงรายนะครับเอาไปดองกับ
เอา
เออ แล้วก็ใช้น้ำตาลกรวดแล้วก็ใช้บ๊วยแล้วก็เอาน้ำผสมใส่เก็บไว้หกเดือนดื่ม
อ่า
อร่อย ทำแล้วอยากเห็นไหมอยากเห็นไหมอยากเห็น
อะไรปองคุณดูหน้าปองคุณหน่อย
อยากเห็นไหมอยากเห็นดองบ๊วยเห็นไหม
อ่ะไปปองคุณตามมาดูหน่อยสิแบบบ๊วยพ่อเด่นเป็นยังไง
หรือไม่ต้องดูก็ได้มั้งดูได้ดูได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
อ่ะ เอาดองบ๊วยทำไมจะดูไม่ได้อ่ะ
นี่แหละนี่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 
อืม
บ๊วยสดครับบ๊วยสดจากจังหวัดเชียงราย
อืมจะเป็นหน้าตาประมาณนี
อ่าเดี๋ยวใส่น้ำตาลกรวดแล้วก็ใส่บ๊วยลงไปแล้วก็เอา
้
แอลกอฮอล์มาใส่เก็บไว้ครึ่งปี เมื่อวานไปซื้อมาขวดหนึ่งมีแค่นี้เองอ่ะ ไอ้ข้าวหอม ต้องมาซื้อมาใส่สักสองขวด
ที่จริงเราทำใส่กับข้าวได้ไหม
ไม่ได้นี่เอาไว้ดื่มกินเฉยๆอ่าเพื่อสุขภาพใส่น้ำตาลกรวดเห็นไหมน้ำตาลกรวดอยู่ใต้นี้
ไม่ได้อ๋อเพื่อเพื่อสุขภาพที่ดีเนาะ ค่ะแล้วมันก็จะละลายเนาะ
อันนี้ก็เป็นบ๊วยอันนี้เป็นบ๊วย แล้วก็เคยเคยไปดูในท็อปไหม ขวดเล็กเก้าร้อยห้าสิบ
อื
นี่แหละ
ม
เดี๋ยวไปซื้อมาอีกสักสองขวด
โอเคค่ะ
โอ้มันประมาณคงเล่นลูก
เออมันบ่เป็นของเล่นลูกเอามันเป็นยังไงมามา เร็วๆมาดูฟาเรน รีวิวแล้วฮะจะไปละ อ่ะ รีวิวให้ดูหน่อย
รีวิวอะไร
ไม่ดีหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้วจบแล้วครับ
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้น้องฝ้ายกับลุงเด่นก็จะขอตัวไปแล้วนะแล้วยังไม่ได้ดูปลาอินทรีเลย
ครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดู
ดูไหม ค่อยดูพรุ่งนี้นะปองคุณมาเร็วๆงอนละนุน
ครับ
งอนซะละ เดี๋ยวพอเด่นเล่นเบื่อแล้วมันก็จะเป็นของเล่นปองคุณต่อแหละ เดี๋ยวเร็วลุกขึ้นมาอ๋องอนใหญ่ละ <laughs>
เดี๋ยวจะรีวิวนู่นในตู้เย็นนั่น
อ้าวปองคุณมีในตู้เย็นอีก
ตัวนั่นไง
<laughs> เนื้อสีส้มๆเหรอ
เนื้อสีส้มๆมัน
<laughs> เร็วๆวันนี้ก่อนนะจะไปแล้วค่ะมาฝากช่องกันเร็ว ฝากช่องให้น้องปองคุณด้วยนะครับเร็ว
โอ้ยเจ็บตื่น
ปิดคลิปให้หน่อยขอบคุณ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ๆลุกขึ้นมาเร็วๆลุกขึ้นมาดีๆครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ครับช่องอะไรครับผม
ครัวลุงเด่น Family
ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องปองคุณด้วยนะครับสวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
อ้า
นิ่งๆหน่อยสิไปแล้วนะครับพี่น้องสวัสดีนะครับ
ว บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
บายสวัสดีครับ
อ่าบ๊ายบายค่ะปองคุณ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปดูสวนน้ำเล่ใหม่
จ้า